พี้ยนที่แน่ๆค่ะตรงคีย์คีย์ตรง
อุ้ย
เป๊ะ
I'm not gonna sing. I'm not gonna.
แต่เขาไม่ร้องนะเขาไม่ร้องให้ฟังนะ
เอาเหรอ
เขาบอกเขาไม่ร้องให้ฟังเขาเขารอเดบิวต์ค่ะ
เคยฟังเพลงแมลง เคยฟังเพลง เคยฟังรู้ไหมว่าคุณแม่ คุณแม่เขาเป็นดีว่าของประเทศไทยนะลูก
แป๊บแป๊บนึงพี่ดาพี่ดาดูลูกด้วย ดูหน้าลูกด้วยดูหน้า
ลูกอายเหรอ
ไม่ดูหน้าลูกด้วย
เลเลเลรู้ไหมลูกว่าแม่แม่เมื่อก่อนแม่เขาดังมากนะนักร้องแล้วไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าตอนนู้นดังมากๆ
ไม่ฉันก็ยังดังอีกอ่ะ
มีรางวัลมีรางวัลการันตี
เป็นนักร้อง เออมีรางวัลการันตีนะลูก
พี่เรรู้ไหมว่าหมามี famous
เออแมลงตัวนั้นตัวนี้เคยฟังไหมลูก
ได้ที่สิบ อ๋อไม่ แม่ไม่อยากร้องแล้วแม่ไม่ไหวแล้ว ลูกก็ยัง enjoy อยู่เอ้าทำไมวันนี้แม่ไม่ร้องแมลงอ่ะ
อ๋อ อ๋อเคย
อะไรอย่างเงี้ยพอไปเล่นคอนเสิร์ตอะ
แค่มีหนึ่งซองที่ไม่ให้แม่ร้องนะ
อะ อะไรครับ
ทำไมอ่ะ
ดูมดู ดูมดูมอะนะ
เพราะว่าแม่เคยบอกว่า ถ้าให้เลถ้าให้เลเต้นเออเพลงของแม่ให้เต้นดุมดูมเดี๋ยวบอกว่า no way
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เออ
โนเว